สำนักงานประกันสังคมมีภารกิจให้ความคุ้มครองลูกจ้าง ผู้ประกันตนตามกฎหมายประกันสังคมและกฎหมายเงินทดแทน และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นประชาคมอาเซียน สำนักงานประกันสังคมจึงได้กำหนดยุทธศาสตร์เพื่อพัฒนาองค์กรในระยะ ห้า ปี เพื่อรองรับและสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง ยุทธศาสตร์สำนักงานประกันสังคมระยะ ห้า ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้กำหนดวิสัยทัศน์ก้าวสู่องค์กรประกันสังคมชั้นนำในภูมิภาคอาเซียน ภายใน ห้า ปี โดยวางกรอบวาระสำคัญแห่งการพัฒนาไว้ สี่ ประการได้แก่ หนึ่ง ผู้ประกันตนในราชอาณาจักรไทย ดำรงชีวิตด้วยความมั่นคง เป็นธรรม อย่างสมเหตุสมผล สอง ผู้ประกันตนไทยทั้งในและนอกราชอาณาจักรไทย ได้รับการดูแลตามเหตุอันควร ครอบคลุมทั่วถึงอย่างต่อเนื่อง สาม ระบบประกันสังคมไทยมีความเป็นสากลอย่างสมเหตุสมผล เป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย บนรากฐานของกองทุนที่มั่นคง มีเสถียรภาพอย่างยั่งยืน สี่ ระบบประกันสังคมไทยมีความโดดเด่นในการร่วมเป็นส่วนสำคัญของการวางรากฐานระบบประกันสังคมอาเซียน สำนักงานประกันสังคมจะเร่งรัดให้กรอบวาระแห่งการพัฒนาทั้ง สี่ ได้ดำเนินการคู่ขนานไปพร้อมกัน ด้วยค่านิยมใหม่ที่ชื่อว่า Changes หรือการเปลี่ยนแปลง ประกอบด้วย สร้างสรรค์ เป็นห่วงเป็นใย มีใจบริการ สำนึกรับผิดชอบ เป็นผู้นำที่โดดเด่น ก้าวทันโลกและการเปลี่ยนแปลงสู่โลกยุคดิจิทัล เป็นมืออาชีพ ซื่อสัตย์สุจริต และมีจริยธรรม ทุ่มเทและเสียสละ ดังนั้น แผนยุทธศาสตร์ฉบับนี้จึงมุ่งสร้างกลไกและปัจจัยแวดล้อมเพื่อให้เอื้อต่อการเปลี่ยนแปลงในทุกด้าน แผนนี้ได้กำหนดการพัฒนาไว้ หก ประเด็นยุทธศาสตร์ ภายใต้ชื่อ แผนยุทธศาสตร์ ห้า อาเซียน ประกอบด้วย ห้า ประเด็นยุทธศาสตร์พัฒนาองค์กร และ หนึ่ง ประเด็นยุทธศาสตร์เพื่อก้าวสู่ความเป็นอาเซียนดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การยกระดับการให้บริการสู่สากล ในการสนองความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในทุกกลุ่มควบคู่กับสร้างการรับรู้และเข้าใจในคุณค่าของการประกันสังคม บนรากฐานของความเป็นธรรม และสมเหตุผลที่ทุกภาคส่วนร่วมเป็นเจ้าของ มุ่งเน้นการให้บริการ สร้างการรับรู้ สร้างนวัตกรรมการบริการที่ครบวงจร จนเกิดภาพลักษณ์ใหม่ขององค์กร ยุทธศาสตร์ที่สอง การมุ่งพัฒนาสิทธิประโยชน์ ประโยชน์ทดแทน ให้มีความเป็นสากล รองรับการก้าวสู่การประกันสังคมนานาชาติ บนบรรทัดฐานของการพัฒนาระบบเงินสมทบและระบบการลงทุนที่มีศักยภาพสูง เพื่อให้สามารถรองรับกับพัฒนาการได้อย่างมั่นคง มีเสถียรภาพและเป็นที่เชื่อถือ เชื่อมั่นได้อย่างแท้จริง มุ่งเน้นการพัฒนาสิทธิประโยชน์ ปรับปรุงเงินสมทบให้มีความสมดุลและสมเหตุผล ยกระดับการลงทุนในเชิงรุก เพื่อสร้างผลตอบแทนให้มีเสถียรภาพและมั่นคง ควบคู่กับการสร้างความน่าเชื่อถือและเชื่อมั่นต่อทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง ยุทธศาสตร์ที่ สาม การรื้อปรับและยกระดับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และการบริหารสารสนเทศ ของสำนักงานประกันสังคม สู่องค์กรที่มีการดำเนินการและการบริการที่ล้ำสมัย มุ่งเน้นการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่สนับสนุนระบบบริการตนเอง เพิ่มระดับความเชื่อถือได้ พร้อมใช้งานด้วยข้อมูลสมบูรณ์และเชื่อมโยงกัน ยุทธศาสตร์ที่ สี่ การพัฒนาการบริหารจัดการทุนมนุษย์ได้อย่างเป็นรูปธรรม และสอดคล้องกับทิศทางของโลกในปัจจุบันและอนาคต มุ่งเน้นเป็นองค์กรที่สามารถดึงดูด ธำรงรักษาคนดีและเก่งให้อยู่ร่วมกัน เพื่อพัฒนาองค์กรอย่างก้าวกระโดดสู่องค์กรที่ยั่งยืน เสริมสร้างศักยภาพผู้นำ และเส้นทางการเติบโตทางอาชีพ สร้างความผูกพันในองค์กร ตลอดจนส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรให้เข้มแข็ง ยุทธศาสตร์ที่ ห้า การพัฒนาองค์กรสู่องค์กรที่มีประสิทธิภาพสูง ทันสมัย คล่องตัว โปร่งใส และมีธรรมาภิบาล มุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนองค์กร ให้มีระบบบริหารจัดการที่ทันสมัย คล่องตัว โปร่งใส และมีธรรมาภิบาล ปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และพัฒนาหน่วยงานต้นแบบที่รองรับการเปลี่ยนแปลงและสะท้อนการรักษาค่านิยมองค์กร ยุทธศาสตร์อาเซียน ระบบประกันสังคมไทย ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการวางรากฐานระบบประกันสังคมอาเซียนได้อย่างโดดเด่น มุ่งเน้นเพื่อให้เกิดการรับรู้ รู้จัก และยอมรับในระดับอาเซียน เสริมสร้างสัมพันธภาพอันดี แลกเปลี่ยนองค์ความรู้และความร่วมมือ ระหว่างชาติในประเทศสมาชิก ยกระดับระบบประกันสังคมของประเทศในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ให้มีความใกล้เคียงและทัดเทียมกัน อันจะเป็นประโยชน์ทั้งต่อการดูแลแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในราชอาณาจักรไทย และแรงงานไทยที่ไปทำงานในประเทศดังกล่าว ให้ได้รับการดูแลที่ใกล้เคียงและเทียบเคียงกันได้ รวมทั้งพัฒนางานและศักยภาพบุคลากรในองค์กร เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ความสำเร็จของแผนยุทธศาสตร์จะเกิดขึ้นได้จากความมุ่งมั่น รวมพลังภายใต้ กลไกขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์อย่างครบถ้วนและต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาระบบประกันสังคมไทย ให้มีความมั่นคงและยั่งยืน โดยหลังจาก ห้า ปีนี้ จะต้องก้าวจากการเป็นองค์กรประกันสังคมชั้นนำ เป็นองค์กรอันดับหนึ่งในภูมิภาคอาเซียนต่อไป